สวัสดีครับอีสานบ้านวังเดือนห้าครับมื้อนี้มาปล่อยน้ำออกจากข้าวนะครับ เปล่งน้ำออกจากข้าวก็ได้ปลามาพร้อมครับ ปลาลงปลาเขียวครับ ปูมานำนะครับ นี่ ปลาจากการ เปล่งน้ำออกจากข้าวนะครับ พอได้กินแน่อยู่ครับ มันว่ามีปลาบ่ได้บืนนะครับน้ำบ่หลายก็เลย ปล่อยน้ำเปล่งน้ำออกจากไหนาก็ได้ปลามานะครับ ทำการหมกไว้นะครับ ได้กินด่วนๆ ปลาหลายชนิดครับตะเพียนก็มีลงนะครับปลาตะเพียนก็ได้ 3-4 ตัวอยู่ออกจากหนองสาครับ ครับสิมาหมกหม้อนะครับตัวตะไคร้เอาข่านะครับมาตำใส่ นี่ครับออกจากหนองใหญ่นะครับปลาค่อน้อย ลงไปไข่น้ำไหนาแล้วก็ หน้านั่นก็สิ ก็ได้กินพ่อหนาปลาขอนนะครับ เปล่งออกจากข้าวนาข้าวอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้หาเอาตะไคร้นะครับ ตะไคร้มาตำใส่ พริกหน่อยนะครับ ข่าตะไคร้มาตำใส่ ข่าตะไคร้ก็อยู่นี่นะครับอยู่ ไหนา กับปลาดุกครับ ปลาดุกกระชัง 2,000 กว่าตัวครับนี่ ใบบักหูดเขาอยู่นี่แหละครับใบบักหูดตะไคร้นะครับ ไปใส่ ตำใส่หมกปลา เพราะว่าเข้ากันดีนะครับ มันมาดึงหอดเหงามันค่อยแพร่พะนะวะ ดึงทั้งหากมันนั่นเลยมันค่อยแพร่ดี ครับ ไปตำก็จะไปเอาใบบักขูดนะครับ ตะไคร้มาเราใบบักขูดมา ตำใส่นะครับ อีสานบ้านวังเดือนห้าครับ อาหารการกินพืช ผักในมื้อสมัยก่อนนี่แห้งแล้งนี่ครับนี่เป็นโคกเป็นป่า บ่มี อันนี้ก็หามาปลูกเองครับนี่พวกนี้ต้น ผักติ้วนี่ครับ มันอยู่ในป่าเฮาก็เอามาไว้ในสวนนะครับ ครับใบบักกูด ต้นบักม่งนะครับ ต้นมะม่ง ใส่ต้มปลาแซ่บเลยครับ นี่ครับ อีสานบ้านวังเดือนห้ามื้อดูอึดกินครับ น้ำมีปลาในนามีข้าว เทิงโคกก็มีผักมีสี่ใบครับ แล้งครับแถวนี้เมื่อก่อนเป็นโคกเป็นป่านี่ก็ได้เจาะน้ำบาดาลใส่เอาครับ หน้าแล้งก็ใส่บ่อน้ำ บาดาลนะครับฮดผักคนมีนะครับ น้ำสาเนี่ยก็ไว้แต่ปล่อยปลาเลี้ยงปลาครับ นี่ครับ จากวังเดือนห้าอุดรธานีครับ